สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวก5มาแล้วครับว่าด้วยเรื่องของอาวุธปืนนะครับโอ้โหอันตรายสุดๆเลยนะครับห้ามเล่นห้ามจับไปเลยนะครับสำหรับคุณหนูๆสำหรับท่านผู้ชมที่โตแล้วนะครับจะจับอะไรทีจะเล่นอะไรเนี่ยก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับแต่น้องคนนี้ครับบอกได้เลยว่าคะแนนสร้างสรรค์นี่เอาไปเลย20เต็ม20ครับเพราะว่าปืนที่ย้ำว่าเป็นปืนอัดลมคือปืนปลอมนะจ๊ะเขาเอามาใช้ในการทำความสะอาดฟันเขาได้ครับอันแน่ยิงแบคทีเรียเหรอไม่ใช่อันนั้นโหดไปมีดีกว่านั้น น้องคนนี้ครับเข้าใจว่าคงจะว่างจัดหลังจากที่สอบเสร็จนะครับก็เลยเอาปืนอัดลมที่เขามีอยู่เนี่ยแหละครับเอามาพ่วงด้วยแปรงสีฟันครับอันแน่ดูลีลาแล้วพอจะเดาได้ใช่ไหมครับว่าทำไมปืนถึงทำให้ฟันสะอาดได้และแล้วพอใส่ยาเสร็จครับเป็นยังไงล่ะครับลองยิงดูแล้วก็เอาไอ้แปรงเข้าไปในปากยิงโอ้โห ตาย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 หินปูนแทบทะลักเลยทีเดียวยังไม่จบนะครับดูอาการเจ็บครับเจ็บแต่ไม่จบครับมาเล่นต่อโอ้ เป็นยังไงล่ะครับแล้วเราไปดูให้จบแล้วกันว่าน้องเขาจะลีลาสะเดวขนาดไหน
痛い痛い痛すぎる。
เอานะก็ถือว่าอาจจะเอาของมาใช้งานผิดประเภทไปนิดนึงแต่ว่ายังถือว่าดีครับเพราะไม่มีใครเป็นอันตรายดีกว่าเอาปืนมาใช้ถูกประเภทแล้วมีคนเจ็บคนตายใช่ไหมล่ะไม่ดีไม่ดีแต่อันนี้ครับเป็นการใช้ถังดับเพลิงแบบผิดประเภทเช่นเดียวกันแต่อันนี้เนี่ยคะแนนสร้างสรรค์เอาไปสัก ครึ่งคะแนนเต็ม20แล้วกันดูลักษณะอาการแล้วพี่คนนี้น่าจะโดดงานมาอยู่ที่หลังร้านครับโอ้โหขึ้นเก้าอี้ติดล้อได้เอาถังดับเพลิงบีบฟูดโอ้โหนึกว่าจะไปแรงนึกว่าเบรกมันสีกันจนไหลโอ้โหไม่ใช่ควันนี่นาโอ้โหพี่เอ้ยนึกว่าจะไงจะไถลไปเหรอต้องใช้แรงดันหน่อยเอาเท้าดันเสร็จปุ๊บโอ้บีบไอ้ยามันไปได้จริงๆไปได้ อาจจะขอลดคะแนนความสร้างสรรค์เหลือสักครึ่งคะแนนเต็ม20นะครับส่วนจิตพิสัยอ่ะเอาไปเลย0คะแนนไม่ผ่านนะจ๊ะทั้งหมดนี้คือโค้ดข่าวขำบวก5ครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ กินได้นะคนเรา